ต่อไปท่าน Sakon Soontornvanichkit เชิญครับ
ครับ เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผม Sakon Soontornvanichkit สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีเขต 4 จากพรรคก้าวไกลครับวันนี้ผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายพระราชบัญญัติขนส่งทางบกฉบับที่พศโดยอาจารย์สุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิท่านประธานครับปัญหาของพรบฉบับปัจจุบันที่ทำให้ควรมีการตราพรบแก้ไขเพิ่มเติมคือการอนุมัติเส้นทางเดินรถนะครับมาจากส่วนกลาง ส่งผลให้เส้นทางเดินรถไม่สอดคล้องกับความต้องการของคนในท้องถิ่นอย่างแท้จริงนะครับเส้นทางที่ควรมีกลับมีน้อยหรือไม่มีแต่บางเส้นทางกลับมีสายรถมากเกินไปนะครับปัญหาเหล่านี้ก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้ต้องการใช้รถขนส่งสาธารณะขอสไลด์ด้วยนะครับพรบแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้นะครับจะนำมาแก้ไขปัญหาโดยการกระจายอำนาจท้องถิ่นให้ท้องถิ่นสามารถออกแบบการบริการสาธารณะเพิ่มเติมเส้นทางรถเองได้นะครับ เหตุผลที่ควรทำให้ท้องถิ่นสามารถกำหนด การเดินรถขนส่งสาธารณะเองได้เพราะว่าท้องถิ่นเป็นรัฐราชการที่ใกล้ชิดกับประชาชนนะครับรู้ว่าถนนไหนหมู่บ้านไหนตำบลไหนที่มีจำนวนประชากรมากและมีความต้องการใช้รถขนส่งสาธารณะมากผมขอยกตัวอย่างนะครับพื้นที่ในจังหวัดปทุมธานีนะครับที่อบต.คลอง3อำเภอคลองหลวงนะครับซึ่งมีประชาชนอาศัยอยู่ราว 90,000 กว่าคนซึ่งอันที่จริงเนี่ยก็ควรจะมีศักดิ์เป็นเทศบาลนครนี่แหละนะครับ ที่อบต.คลอง3นี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนที่ย้ายออกมาจากกรุงเทพมาซื้อบ้านพักแล้วก็กลับเข้าไปทำงานในกรุงเทพนะครับ แต่บนถนนเลียบคลอง3กลับมีรถเมล์สายเดียวที่ให้บริการคือสาย187คลอง3อนุสาวรีย์ชัย มีรถตู้สาย1154แต่วิ่ง3เส้นทางนะครับก็จากรังสิตเข้าไปที่ หมู่บ้านพฤกษา12พฤกษา13และพฤกษาบี และมี2แถวเชื่อมหัวท้าย ถนนคลอง3นะครับไม่กี่คันซึ่งขนส่งสาธารณะเหล่านี้นะครับ แนวโน้มก็คือพาเข้าสู่รังสิตและพหลโยธินแต่ไม่มีถนนสายไหนที่วิ่งไปถึงรถไฟฟ้าสายสีแดงหรือสายสีเขียวซึ่งเป็นรถไฟขนส่งมวลชนหลักในการเดินทางเข้ากรุงเทพของประชาชนเลยครับนี่คือความต้องการของประชาชนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องต่อรถเปลี่ยนสายเสียเวลาไม่สะดวกอย่างยิ่งนะครับ และก็ไม่มีเส้นทางรถไปในที่อื่นที่ควรจะไปเช่นโรงพยาบาลคลองหลวงที่คลอง6นะครับ ที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยผลักดันนักหนานะครับโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคนะครับแต่ค่าเดินทาง แท็กซี่ไปกลับ400 บาทนะครับคนอำเภอคลองหลวงทั้งอำเภอเขารู้ดีครับ ท่านประธานครับเส้นทางเดินรถที่ไม่ตอบสนองต่อความต้องการและจำนวนรถที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนในพื้นที่เป็นการผลักภาระให้ประชาชนจำเป็นต้องลงทุนในการซื้อรถยนต์ใหม่เพื่อเดินทางส่งผลให้รถติดครับ การจราจรบริเวณถนนเลียบคลอง3ติดขัดอย่างมากโดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วน และเป็นการเพิ่มปริมาณรถบนถนนรังสิตนครนายกถนนบางขันคลองหลวงและพหลโยธินซึ่งติดอยู่แล้วนะครับก็ติดมากขึ้นไปอีกเอาสไลด์ลงก่อนได้นะครับ ปัญหารถขาดแคลนไม่ใช่แค่พื้นที่ผมอย่างเดียวนะครับเพื่อนสส คุณเจษฎาดนตรีสนอปทุมธานีเขต2ก็ได้ฝากมาบอกว่าชาวบ้านก็บ่นนะครับรถสาย33กับสาย90หรือ1-27เนี่ย จำนวนรถไม่เพียงพอก็ขอให้เพิ่มจำนวนรถนะครับ ท่านประธานครับการอนุมัติเส้นทางเดินรถเมล์ในจังหวัดแม้จะเป็นคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกประจำจังหวัดนะครับซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัด และมีอัยการจังหวัดผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเป็นกรรมการแต่ก็ถือว่ามาจากส่วนกลางนะครับเพราะราชการส่วนภูมิภาคคือราชการส่วนกลางที่ส่งมาปกครองตามเขตการปกครองนะครับกรรมการเหล่านี้นะครับก็เป็นข้าราชการที่มีการโยกย้ายไปประจำอยู่ตามจังหวัดต่างๆไม่ยึดโยงกับพื้นที่ที่ประชาชนอยู่ในพื้นที่นะครับ แม้ในพระราชบัญญัติฉบับเดิมจะมีการกำหนดให้ มีนายกเทศมนตรีคนเดียวนะครับเป็นกรรมการแต่ก็ไม่มีทางที่คนเดียวเนี่ยจะเข้าใจพื้นที่ทั้งจังหวัดได้การที่ให้ราชการส่วนกลางมาปี2ปีก็เกษียณหรือย้ายไปจังหวัดอื่นมาวางแผนจัดทำขนส่งสาธารณะที่ยังไม่ทันมีความเข้าใจในจังหวัดดีนะครับกว่าจะตั้งหลักได้นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้คนในท้องถิ่นนะครับเขามองเปี้ยงเดียวเขาก็รู้แล้วครับว่าตรงไหนคือปัญหาไม่เสียเวลาปล่อยให้ประชาชนนะครับรับกรรมของขนส่งที่ไม่มีประสิทธิภาพไปเรื่อยๆหรอกครับ ท่านประธานครับผมได้ทำเส้นทางรถ ที่มีต้นทางอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีทุกสายในจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถตู้หรือรถสองแถวนะครับขอสไลด์นะครับ ท่านประธานเห็นหรือไม่ครับว่าเส้นทางเกือบทั้งหมดนะครับจะกระจุก อยู่ตัวอยู่ที่ถนนวิภาวดีพหลโยธินและรังสิตนครนายกนะครับหากมองดูดีๆบริเวณหนองเสือนะครับที่มุมขวาบนนะครับจะมีเส้นเดียวทั้งอำเภอและเส้นนั้นก็ไม่ได้วิ่งผ่านทั่วทั้งอำเภอด้วยทำให้คนอำเภอหนองเสือนะครับเดินทางไปยังอำเภออื่นๆได้อย่างยากลำบากนะครับถ้าไม่มีรถส่วนตัวเขาก็ไปไหนไม่ได้เลย หรือทางสามโคกลาดหลุมแก้วนะครับที่มุมซ้ายบนก็เช่นกันที่มีรถเมล์ผ่านไม่กี่เส้นนะครับ ตรงมุมซ้ายบนนะครับ แต่พื้นที่เขากว้างมากประชาชนไม่มีขนส่งสาธารณะใช้และจะเห็นได้ว่าเส้นทางเดินรถที่มีในปัจจุบันนะครับ ไม่ได้คิดถึงโอกาสที่คนในพื้นที่จะได้รับเลยขอยกตัวอย่างเช่นถ้ามีนักศึกษานะครับที่อาศัยอยู่ที่ลำลูกกาคลอง12สอบติดจะไปเรียนที่มสวองครักษ์คลอง6นะครับรังสิตนครนายกคลอง16ขออภัยนะครับรังสิตนครนายกคลอง16ถ้าเส้นทางที่สะดวกและต่อรถน้อยจริงๆแล้วเขาจะต้องเสียเวลานั่งรถเมล์ ย้อนลำลูกกานะครับจากขวาสุดไปซ้ายสุดจนไปถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วค่อยนั่งรถต่อเข้าไปจากซ้ายสุดไปขวาสุดจนถึงลำลูกกาของ รังสิตนครนายกคลอง16นะครับ ซึ่งจะดีกว่าไหมนะครับถ้าเกิดมี1สายที่ตัดทะลุจากเหนือใต้ที่คลอง12ลำลูกกาเลยเป็นต้นเขาไม่ต้องเสียเวลานั่งอ้อมนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับคนส่วนกลางที่ไม่เข้าใจพื้นที่นะครับ ก็ไม่สามารถตัดสินใจได้ดีเท่าคนท้องถิ่น สิ่งที่เราแก้ในพรบฉบับนี้คือให้ท้องถิ่นเข้ามามีอำนาจตัดสินใจกำหนดเส้นทางเดินรถจำนวนผู้ประกอบการขนส่งและจำนวนผู้โดยสารให้เพียงพอประโยชน์ทั้งหมดใครได้รับครับก็ประชาชนไม่ใช่หรอครับ แต่ผ่านมาตั้งนานทำไมสิ่งเหล่านี้มันไม่เกิดเพราะว่าท่านไม่ไว้ใจไม่ให้อำนาจในการตัดสินใจกับท้องถิ่นแล้วส่วนกลางจะไปรู้ดีกว่าท้องถิ่นได้อย่างไรครับเอาสไลด์ลงได้นะครับ ท่านประธานครับ พระราชบัญญัติฉบับนี้ให้อำนาจเป็นของนายกอบจในการบริหารจัดการคมนาคมภายในจังหวัดขอ1 นาทีนะครับ ให้ท้องถิ่นตัดสินใจรูปแบบเองออกแบบเส้นทางเดินรถเองนะครับกำหนดมาตรฐานกำหนดคุณภาพในการให้บริการเองท้องถิ่นนั้นจะแข่งกันทำดีนะครับเพราะถ้าหากทำไม่ดีประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินผลงานโดยเลือกหรือไม่เลือกในสมัยหน้าเอง หากกระจายอำนาจส่วนนี้ไปให้ท้องถิ่นโดยตรงจะตรงต่อความต้องการของประชาชนได้มากกว่าผมจึงขอสนับสนุนพรบขนส่งทางบกฉบับนี้และสุดท้ายนี้นะครับในฐานะผู้แทนราษฎรที่ต้องการแก้ไขปัญหาขนส่งสาธารณะของปทุมธานีและชาวไทยทั้งประเทศครับผมอยากฝากถึงเพื่อนสส ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับให้สนับสนุนพรบฉบับนี้ครับเพราะถ้าท่านอยากให้จังหวัดของตัวเองเจริญลูกหลานไม่ต้องมีรถส่วนตัวก็เดินทางได้ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางทำให้ประชาชนมีเงินเก็บมากขึ้น ประชาชน ไร้พุงมีสุขภาพดีพอได้เดินลดผู้สูงอายุติดเตียง นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เดินทางมาเที่ยวจังหวัดท่านได้นะครับเพราะเดินทางสะดวกแล้วก็จะไม่เป็นเมืองรองอีกต่อไปกลิ่นความเจริญที่เพื่อนสสเคยบอกว่าหอม หลังจากตั้งรัฐบาลเมื่อปีที่แล้วนะครับมันก็จะได้หอมจริงๆเสียทีนะครับขอบคุณครับ